แบบสรุปความ ทีนี้น้องฟังให้ดีนะ คือโจทย์อ่ะ เขาจะมีนิทานมาให้น้องอ่าน ลักษณะคือโจทย์อ่ะ เขาจะมีนิทานมาให้น้องอ่าน แล้วหน้าที่น้องอ่ะ ต้องอ่านเจ้านิทานนะอ่าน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 อาจจะสามสี่ห้าบรรทัดก็แล้วแต่ พออ่านเสร็จแล้วอ่ะ น้องจะต้องหาข้อสรุป หาข้อสรุป ทันไหม น้องก็ต้องอ่านนิทานเหมือนอารมณ์แบบจับใจความอะแล้วน้องก็หาสรุป หาหาข้อสรุป พอน้องได้ข้อสรุปของน้องแล้วเนี่ย มันก็จะมีช้อยกอไก่ขอไข่คอควายให้น้องเลือก แล้วน้องก็เอาข้อสรุปที่น้องได้จากการอ่านนิทานอะไปตอบอะกอไก่ ถูกไหมหรืออาจจะผิดก็ได้ ขอไข่ถูกไหมหรืออาจจะผิดก็ได้คอควายถูกไหมหรืออาจจะผิดก็ได้ แสดงว่าประเด็นสำคัญคือน้องต้องอ่านนิทานและจับใจความหาข้อสรุปให้มันรู้เรื่อง แล้วก็มาตอบกขคว่ามันเป็นลักษณะไหน อันนี้คือโจทย์แนวแบบสรุปความ อ่ะ ดูกัน โจทย์บอกว่าใช้ข้อมูลต่อไปนี้ตอบคำถาม ครอบครัวของฉันมีพี่น้องสี่คน พี่ไล่นะ อ่ะใครใครได้ช้อยไหนพี่มาบอกก็ได้ พี่น้องสี่คนคือฉัน เจน ก้อย นนท์สี่คนนะ พี่ค่อยๆไล่นะ เจนเป็นน้องของฉัน แสดงว่าเจนต้องอายุน้อยกว่าฉัน อันนี้คือฉันนะ อันนี้คือฉันนะ เจนต้องอายุน้อยกว่า พี่ขอลากงี้นะ เออไอไอเครื่องหมายนี่คือ นี่นี่หมายถึงอายุ เจนอายุน้อยกว่าฉัน เพราะว่ามันเป็นน้องไง และเจนเป็นน้องของฉัน และเจนเนี่ยมีอายุมากกว่าก้อยกับนนท์พี่พี่ขออนุญาตเขียนแบบนี้นะ พี่พี่ขออนุญาตเขียนแบบนี้นะ เพราะว่าพี่พี่ไม่รู้ว่าก้อยกับนนท์น่ะ ใครแก่กว่า หรืออาจจะเท่าคือไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ ถ้าถามว่าก้อยกับนนท์ใครไม่รู้ไม่รู้ แต่แต่รู้ว่าไอ้ฉันเนี่ยคือกูใหญ่สุดแล้ว แล้วรองมาคือเจน แล้วรองมาคือก้อยกับนนท์นี่คือนี่คือข้อสรุปที่น้องเดาจากนิทาน เพราะฉะนั้นข้อกอไก่เขาบอกว่าฉันก็ถูกแล้ว กูแก่สุด ฉันพี่คนโต น้องต้องระวังนะ ไอ้คำว่านนท์เขาไม่ได้บอก เขาไม่ได้พูด ในประโยคอ่ะเขาไม่ได้พูดว่านนท์เป็นผู้ชาย ไม่รู้ พี่ก็ไม่รู้เจนอาจจะเป็นผู้ชาย ไม่รู้ แสดงว่าขอไข่อ่ะ ถ้าถ้าโจทย์ไม่ได้บอกอ่ะ ผิดไว้ก่อน ถ้าโจทย์ไม่ได้บอกผิดไว้ก่อน เดาไม่ได้ คอควายก็เหมือนก้อยมากกว่านนท์มันไม่ได้พูดอ่ะ มันไม่ได้พูด มันไม่ได้พูด พี่เลยไวเท่า มันไม่ได้พูดผิด เพราะฉะนั้นช้อยที่ถูกคือกอไก่ ฉันเป็นพี่คนโต จบ เค ตอบช้อยหนึ่งตอบช้อยหนึ่งเค